สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เตรียมส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นเครื่องคูโบต้า ZT 155 พัทนะครับ เป็นรุ่นติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับผม นี่นะครับ ลูกค้าจากอำเภอดำเนินสะดวกนะครับ จังหวัด ราชบุรีครับนี่นะครับ เครื่องรอบๆ นี่ครับมีกุญแจแถมให้2ลูกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายขั้วบวกนะครับผม ตัวนี้ก็ สายขั้วลบนะครับ เดี๋ยวช่างทำการเติมน้ำมันเครื่องเลยครับ มันเครื่องคูโบต้า3 ลิตรนะครับผม เทบอกบัตร ด้านข้างนะครับ เครื่องยนต์ก็รับประกัน3 ปีเต็มนะครับ เติมผงกันสนิมให้ด้วยนะครับผม น้ำมันเครื่องทางร้านจะยังไม่ได้เติมใส่กรองอากาศให้นะครับ นี่คือกรองอากาศด้านหลังตรงนี้ครับ กรองอากาศตรงนี้ แต่ยังไม่ได้เติมให้ข้างในนะครับ เดี๋ยวลูกค้าไปเติมเองอยู่ที่บ้านลูกค้าเลยนะครับ เพราะว่าเวลาขนส่งทางไปรษณีย์ อาจจะมีน้ำมันเครื่องหกออกมาได้นะครับ ทางร้านก็เลยไม่ได้เติมให้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าไปเติมเองเลยนะครับ ร้านจะใส่ น้ำมันเครื่องไว้ในลังให้นะครับ เติมน้ำใส่ด้วยนะครับ หม้อน้ำ ได้แป๊บนึงเติมให้มันเติมน้ำมันเข้ากัน เติม เดี๋ยวมันปิดก่อนหน่อยข้างนึง โอเคครับ น้ำมันดีเซล B7 นะครับ ทางร้านก็จะลองให้ประมาณครึ่งถังนะครับ เติมให้ประมาณครึ่งถังนะครับตัวนี้ อ๋อเลยครึ่งถังอยู่นะครับ นี่นะครับน้ำมันจะมีหลอดบอกด้วยนะครับ หลอดเกวัดน้ำมันนะครับตัวนี้หลอดบอกว่าน้ำมันอยู่ที่ขนาดไหนนะครับ โอเคครับใส่แบตเรียบร้อยเดี๋ยวมาลองเครื่องกันนะครับคูโบต้า ZT 155 พัทครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นระบบ LED สามารถเปิดปิดไฟสูงต่ำได้ครับ โอเคครับนี่ครับเสียงเดินเบาเครื่อง นิ่มนะครับผม เรียบร้อยครับเดี๋ยว ก็เตรียมแพ็คสินค้าเข้าลังนะครับ ก็ส่งลูกค้าอำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีนะครับ ราคาก็ 59,500 บาทนะครับ 59,500 บาท ยังไม่รวมจัดส่งนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ